กรอบภายใต้ที่เรามี นะครับทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังเหนือบ้านปลัดปุ๊กรวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เราอยู่ด้วยกันและที่สำคัญครับเชื่อมโยงกับผู้นำชุมชนครับก็หมายความว่ามีคณะกรรมการชุมชนจากผู้ปกครองและจาก ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนัน มาช่วยดูแลทำให้ผลสัมฤทธิ์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลวังเหนือเราก้าวไปอย่างทัดเทียมครับทุกสรรพสิ่งเลยครับที่เป็นองค์รวมทั้งหมดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ สามารถการันตีได้ว่าเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตนครชัยบุรีหลายๆพื้นที่เข้ามาเยี่ยมชมเรา นะครับมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนก็จะได้รับคำชมว่าเราเป็นเหมือนมินิก็คือหมายว่างบประมาณเราไม่ได้เยอะแต่คุ้มค่าทุกอย่าง เรามองเห็นว่าเราอยากทำอนาคตเนี่ยเราอยากจะเห็นเด็กพันธุ์ใหม่ตำบลวังเหนือครับเกิดขึ้นมาครับก็คือเด็กมี IQ ได้แต่ EQ ต้องดีด้วยก็คือเรื่องอารมณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอางบกองทุนตำบลเนี่ยครับลงมาหามาเรื่องเกี่ยวกับทำอย่างไรก็คือให้องค์ความรู้กับ ประชุมผู้ปกครอง ที่คุณแม่ที่จะกำลังตั้งครรภ์แล้วมาประชุมร่วมกันที่จะ กำหนดแนวทาง ว่าทำอย่างไรเด็กพันธุ์ใหม่ตำบลวังเหนือเนี่ยจะมีอารมณ์ดี นะครับมีสุขลักษณะที่ดีมีพลานามัยสมบูรณ์นะครับเหมือนก็เป็นมหาจันทร์พันวันนะครับก็คือให้แจก นมแจกไข่แจกธาตุเหล็กให้กับผู้ปกครอง นะครับเราทำตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ครับผมเราดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงเขาเรียกว่าสู่ไปสู่กระบวนการเด็กและโตเป็นผู้ใหญ่นี่ครับก็คือกองทุนตำบลที่มามีส่วนร่วมตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วสิ่งสำคัญนะครับคำว่าแจกนมแจกไข่เนี่ยผมไม่ได้แจกเป็นเดือนนะครับผมแจกเป็นอาทิตย์ครับ เพราะนั้นเราก็เลยทำแบบค่อนข้างเชิงละเอียดก็คือมอบให้ทีละนิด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 แล้วเรามีโอกาสอะไรครับเราไปเยี่ยมชมเด็กแรกเกิดตำบลด้วยครับ นะครับ เอาซื้อของซื้ออะไรไปเยี่ยมไปมีของขวัญไปให้เด็กแรกเกิดอันนี้ก็ไม่ได้ใช้งบของใครนะครับใช้งบส่วนตัวครับทำครับผมว่าเอ๊ะนี่คือส่วนหนึ่งนะที่เรามาถูกทาง เราใช้งบคุ้มค่า ครับผมเราใช้งบคุ้มค่าเราไม่ได้เอาไปทำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอันนี้เงินเราทุกบาททุกสตางค์ครับเราให้ หน่วยงานที่ดูแลเด็ก ดูแลเรื่องของพัฒนาการเด็ก เรื่องความ สะอาดเรื่องความบริสุทธิ์ในศูนย์เด็กผมกล้าพูดได้เลยครับไม่ใช่ 100% นะครับ 1,000,000%เรื่องอาหาร ท่านดูในเฟซอบต.วังเหนือได้เลยครับอาหารเรามี ทุกวันเราให้ผู้ปกครองเรามีรายกลุ่มของผู้ปกครองอยู่ในกลุ่มเรา195ท่าน เราลงกิจกรรมให้ดูว่าเด็กเราได้รับประทานอะไรอยู่แบบไหนเล่นแบบไหนพัฒนาการอย่างไรเราลงเฟซได้ทุกวันแล้วอาหารเราแจ้งได้ ทุกวันครับว่าอาหารวันนี้มีอะไรมี3อย่างทุกวัน มีขนมมีข้าวมีนมตกบ่ายก่อนกลับเราจะมีผลไม้อีกหนึ่งอย่างครับให้สำหรับเด็ก เด็กก็รับประทานอาหารอย่างมีโภชนาการที่ดี
ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ก็จะมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงค่ะ ทุกๆเทอมอยู่แล้วค่ะตอนนี้อาจารย์ก็จะค่อนข้างติดตามได้ดีค่ะ โครงการตรวจสุขภาพฟันนะคะ จะมีน้องทันตาที่อยู่ประจำอยู่รพสตนะคะ จะออกเป็นประจำเป็นงานรูทีนนะคะของรพสตอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเวลาจะออกก็แจ้งไปทางศูนย์นะคะ ว่าวันนี้จะออกดำเนินการเคลือบฟลูออไรด์นะคะ ซึ่งดำเนินการเคลือบปีละ2ครั้งนะคะ ค่ะส่วนเรื่อง โครงการพัฒนา ประเมินพัฒนาการใช่ไหมคะก็เช่นกันค่ะเราก็จะออกคู่กับน้องทันตะออกปีละ1ปีละ2ครั้งค่ะเหมือนเช่นกันค่ะ ค่ะถ้าเด็กคนไหนมีพัฒนาการที่แบบว่าค่อนข้างล่าช้านะคะก็จะปรึกษาร่วมกับอาจารย์นะคะให้อาจารย์ทางศูนย์เด็กนะคะกระตุ้นพัฒนาการน้องค่ะ
ด้านงบประมาณนะคะ ก็จะคุณครูก็นำมา ใช้ในการจัดซื้ออุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม เช่นโครงการทันตะแล้วก็นำงบส่วนนี้มาซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันโมเดลฟันเพื่อที่จะสอนเด็กในทุกช่วงวัยได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวงบประมาณผ้าป่าก็สามารถนำมาต่อเติมอาคารสถานที่ แล้วก็ สื่อของเล่นต่างๆ ให้กับศูนย์เด็กได้อย่างเหมาะสมเลยค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกแล้วก็ส่วนราชการที่มาเกี่ยวข้องกับศูนย์เด็กในตัวแทนของเด็กนักเรียนนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งที่ได้มีอาคารเรียนสวยๆ มี ผู้นำชุมชน มีท่านนายกที่มองเห็นถึงอนาคตข้างหน้าของเด็ก สามารถที่จะก้าวต่อไปในยังวัยสูงขึ้น แล้วส่วนคุณครูเองก็จะนำส่วนต่างๆที่ท่านได้มอบให้ นำมา พัฒนาให้เด็กๆได้ ใช้อย่างเหมาะสมและทั่วถึงที่สุดค่ะ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน long term care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่า3กองทุนนี้ของกปท.เนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปท.นะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ